ติดทุกตัวเลยติด3คันเลย โอ้โห
อันนี้คือปลาทูนะครับ
ทำไมถึงเป็นปลาทูครับพี่
เพราะมันติด2ตัว ถ้ามันติด3ตัวเราจะเรียกว่าปลาที
โอ้ย
ตีประมาณนี้นะ
โอเคครับ โอ้ปลาตัวนี้ใหญ่ เบ็ดน้อย
น้ำเดินนิดหน่อยแต่น้ำไม่แรงนะ
ไม่แรงเหมือนนั้น
คันใหญ่เกาะไม่ค่อยอยู่
ดูซิว่าตัวไหนจะมานก่อน
เวลาวัดเก็บกระดิ่งก่อนนะเว้ย
เฮ้ยมันดีดมาข้างหลังอยู่หรอกมั้ง สีเขียวด้วยหายไปกับหญ้า
โอ้ยเฮียสวะไอ้อ้วน
บอกแล้วว่าสวะ
เฮ้ยไม่ เต็มเลยเนี่ย ไม่ไปไหนเลยเนี่ยสวะ
ดูว่ามันติดสวะหรือเปล่า
หนักเลยเนี่ย
เฮ้ยลองไงลองเยอะ <laughs> สุดยอด
ปั้นเหยื่อรอเลยสุดยอด
หมานเลย โอเคแล้วไม่สโลว์เหมือน <laughs> จะกินแต่เบ็ดหน้าเบ็ดเดียวเลยบอกว่า โดนสวะ นี่นะครับผม <laughs> หนึ่งแต้มแรกของเรานะครับ อาจารย์ติ๊กเรายกขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวรอดูครับว่า เราจะมีตัว ที่ใหญ่กว่านี้ไหม เราติดตามชมนะครับผม
มันคือปลาอะไรครับ
พี่ติ๊กครับมันคือปลาอะไรครับตัวนี้
ปลาตะเพียนเล็ก
ปลาตะเพียนเล็กนะครับผมหนึ่งแต้มแรกครับผมรอดูต่อไปครับ
1 hour later.
ก็ ช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็ ฝนตกหยุดตกหยุดไป ก็ได้ตัวเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ไซส์ไม่ใหญ่มากครับ เดี๋ยวเรารอดูนะครับว่า <laughs> หลังจากเที่ยงไปเราจะได้ตัวกันหรือเปล่านะครับ คาดว่าจะได้ตัวไหมครับอาจารย์ติ๊ก
ก็ได้อยู่แล้ว
เรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวรอดูนะครับมันจะมีโทฟี่หรือเปล่าครับ EP นี้
ชักเกอร์ไงครับ
ลืมไปครับเมื่อรอบนั้นก็คือ ได้ปลาซ็อกเกอร์ไปแล้วนะครับ ปล่อยไปแล้วครับผม เพราะว่าเราทำ กินไม่เป็นนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับเดี๋ยวรอดูครับช่วงบ่ายเราจะมีตัวไหม ฝากด้วยนะครับผม ทำไมลูกปัดอยู่นี่วะ
มีปลาแล้วเนี่ยเชื่อไหม
เชื่อ
ถึงมันไม่มีน้ำหนักแต่มันมีปลาเพราะมันเอียง
ปลาขยง
ฮะ กูบอกแล้วเป็นไงตีขนมปังตัวแรกมาแล้ว ชึบ
ปลาอะไรครับพี่
ให้ทาย
ปลาขยง ปลากาย
ปรากฏว่าเป็นปลา
ปลาอะไร
โอ้ยคันเลอะ
เขาเรียกปลาอะไรพี่ตัวเล็กเนี่ย ปลาสวายน้อย
ปลาคัง
ปลาโกด
ถ่ายใหญ่เลยออกปลาหกปลานี่ถ่ายเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ ปลาเหรอพี่ เฮ้ยมีคลืดด้วยทำไมมันเงียบจังอะ
หัก หัก
ผักตบอ่ะดิ
มาข้างเลยถุง มันคือแทนแทนแทน
ปลา โอ้โห
เขาบอกแล้วว่ามันคือปลา
ได้หอยมาด้วยนะครับผมนั่นนะครับหอยอยู่ในถุงครับผม มั่งมั่งมั่งกะละมั่งซักผ้า ไปเดี๋ยว ปั้นเหยื่ออีกอันหนึ่งไว้อันที่เอาขึ้นมาแล้วก็ไปซื้อ
ไหลแดดเดียวอย่างเดียวเลยครับกำมัง
ทุกวันครับ
แล้วกินมารยาทดีเกิน
เงียบกิ๊บ
กินไม่ดังไม่หือไม่อือ
หรือว่าเราตั้งรอบแข่งกันไปครับ
ไม่หรอ น้ำมันไหลเนี่ยคันเราแข็งด้วยแต่ปกติมันก็จะแสดงอาการอยู่แต่อันนี้น่าจะเป็นเพราะว่า โอ้โหกินเบ็ดบน
นะครับโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับ
กินเบ็ดบน
ติ๊ก
โชว์ผลงานหน่อยครับ
ยก colorful หน่อย
มังน้อยก่อยใจ
ยังไงครับพี่เมื่อกี้
อยู่คนเดียวแขกมาเยี่ยมครับ
ตรงนี้เราออกไปซื้อกับข้าวอีก
เมื่อกี้ไม่ทันได้อยู่ถ่ายนะครับ พอดีออกไปซื้อของ
เอามาปลดเบ็ดไอ้กุ้งไม่ต้องเอาไปลงรวมกับกระชังปลานะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหนีบปลาตายหมด
เอาไปทำอะไรเดี๋ยวปั้นไว้ให้อีกอันหนึ่ง ต้องมีสองอันอยู่วะอีกอันหนึ่งอ๋อเดินเหยียบจนจมมิดทีดี แฮ่ ติดทุกตัวเลยติด3คันเลย
อันนี้คือปลาทูนะครับ
ทำไมถึงเป็นปลาทูครับพี่
เพราะมันติด2ตัว ถ้ามันติด3ตัวเราจะเรียกว่าปลาทีไป
โอ้ย เมื่อกี้ วิ่งมานะครับ ได้ปลาทำความสะอาดมาแล้วนะครับผม <laughs> ปลาซักเกอร์นะครับผม
นี่
อ่ะเดี๋ยวเราดูต่อไปครับจะได้ปลาอะไร
เฮ้ยปลาซักเกอร์มันกินได้ป่าวะ
กินได้พี่แต่มันมีทำไม่เป็นอ่ะ
ได้แล้ว หายสิ มันคือ อามาบะ
เงียบๆนี่คือกินอยู่แต่ว่าไม่
ไว้แดดเดียวอีกแล้วครับท่าน เอาไว้ข้างบนก่อนทุกคน เที่ยวไปทางนู้นมาให้
ครับนี่นะครับผมก่อนกลับ ได้มาสายน่ารักน่ารักครับผม เดี๋ยวเราสรุปอีกทีครับว่าเราจะได้กันเยอะเท่าไหร่นะครับ รอชมครับ ใส่อีก2 อัน มันก็กินเงียบเกิน
เอาตัวแรกมันปลาอ๋อ เสียงใหญ่ อ๋อแยงเล็กมันหลุดจากทางมาแล้วเว้ยตัวน้อยอ่ะ โอ้ยตกน้ำ สรุปให้พี่น้องเขาดูว่า มือใหม่อย่างเรา ก็ไม่ว่าวนะครับ
อย่า
แล้วก็เอาไอ้ เอาชักเกอร์ออกไปนี่ด้วย ออกไป ทำลายซะ
เป็นไงบ้างครับพี่วันนี้
ก็ ตามอัตภาพครับ โอกาสหน้าต้องมาแก้ตัวใหม่
ถือว่า ประสบความสำเร็จไปส่วนหนึ่ง
เรายังไม่ยอมแพ้
ตายแล้วกุ้งอ่ะพี่
เป็นไงบ้างครับวันนี้ได้อะไรมาบ้างครับ
ครับนี่ก็มี ได้กุ้งมา1 ตัวนะครับที่เหลือกันนี่เลยครับ
ปลาเล็กปลาน้อย
ปลาเล็กปลาน้อยรวมๆกัน ปลากำมังก็มี นะครับ
แล้วก็
ปลาสวายน้อยครับผม
ปลามาเยือนด้วย
แล้วก็มีซักเกอร์นะครับผมดูนู่นนะ น่าจะทำลายระบบนิเวศนะครับ โดยรวมๆแล้วก็นี่อะไรครับ EP นี้นะครับผม รอ EP หน้าครับเราจะไปไหน ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ